พัดชัยเป็นตัวละครที่น่าสงสารที่สุดคำนี้ไม่เกินจริงค่ะ มีใครดูละครเรื่องทิชาบ้างคะ ตัวละครพัดชัยเนี่ยเป็นตัวละครที่น่าสงสารมาก เพราะแม้กระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิต เขาก็ไม่ได้รับความช่วยเหลือค่ะ เกิดมาพร้อมกับแม่ที่รักตัวเองมากกว่าลูก จะเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ ว่าตัวละครพัดชัยเนี่ยตั้งแต่เกิดมาแล้วเนี่ยคุณแม่มักจะเลือกตัวเองเป็น first priority เสมอลูกมักจะเป็นความสำคัญในระดับถัดมา ทุกการกระทำของบุษรานะคะ จะแสดงให้เห็นเลยว่าพัดชัยเนี่ยเป็นเพียงแค่หมากตัวหนึ่งในเกมชีวิตของเขาค่ะ แม้กระทั่งวินาทีสุดท้าย บุษราสามารถเลือกที่จะช่วยลูกได้นะคะ แต่เขาก็เลือกที่จะไม่ช่วย เพราะว่าถ้าหากมีคนมาเนี่ยจะรู้ถึงความลับที่เธอปกปิดไว้ในบ้านค่ะ ชีวิตที่ถูกขังด้วยความคาดหวัง จะสังเกตเห็นชัดเลยนะคะ ว่าตัวละครพัดชัยเนี่ยจะถูกคุณแม่คาดหวังไว้ค่อนข้างเยอะหรือแม้กระทั่งคำพูดนี้
เก่งที่สุดเลย ใช่ไหมลูก
สิ่งที่พัดชัยได้รับไม่ใช่ความรักหรือความใส่ใจ แต่เป็นเพียงแค่การถูกใช้และการถูกควบคุมค่ะ เป็นตัวแทนของคนที่อยากหลุดพ้นแต่ทำไม่ได้ ตัวละครพัดชัยสะท้อนให้เห็นหนึ่งสิ่งเลยนะคะ ว่าตัวเขาเองเนี่ยอยากได้รับความรัก การยอมรับและก็อิสระ ในตอนสุดท้ายจะเห็นเลยว่าพัดชัยเลือกที่จะทิ้งทุกอย่าง และพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับทิชา แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาคาดหวังสิ่งที่เขาต้องการเนี่ยกลับไม่สามารถเป็นจริงได้ค่ะ แล้วเพื่อนๆล่ะคะคิดว่าตัวละครพัชชัยเนี่ยน่าสงสารมากแค่ไหนพิมพ์คอมเมนต์แชร์กันได้เลย และถ้าชอบเรื่องราวแบบนี้นะคะคอนเทนต์แบบนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ หรือว่าอยากให้พูดถึงละครเรื่องอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์แชร์กันได้เลยนะคะ